มาครับ เขาบอกว่าเก่งเขาพาผมผ่านได้มาดูกันนะครับคนนี้ ผมเห็นฝีมือเขาละ เขาบอกเขาเคยเล่นแล้วแต่ว่าไม่ได้เล่นนานแล้ว
จังหวะเมื่อกี้มันก็พลาดครับ AI บางทีมันเยอะยักยีของมันอะไรมัน
มาดูกันครับเราจะผ่านได้ไกลแค่ไหนหรือว่าจบเกมมันได้ไหมนะครับผมก็เชียร์เต็มที่เลย ไป ต้องใจเย็นๆนิดนึง
Ground
ไป
เชื่อผม
forces, follow the convoy for exfil.
รอบนี้ผ่านรอบนี้ผ่าน
We're withdrawing from the
มา รอบนี้เขา บอกว่าต้องผ่าน
stadium.
เขาตั้งใจเล่นละ
It's 1,600 meters to the stadium!
เมื่อกี้เสี่ยงนิดนึงรีบไปหน่อยใช่ไหม
You have to walk! There's militia on the road! We have to go!
มาดูกันครับอาวูป้าจะพาผมผ่านได้ไหมเนาะ ไมค์อาจจะมีเสียงซ้อนขออภัยนะผมใช้ไมค์ 2 ตัว
Open up the hatch! We've got men here!
ไมค์ตัวหนึ่งอยู่ที่เครื่องนี้อัดอยู่นะครับเครื่อง stream อีกไมค์ตัวหนึ่งอยู่ที่เครื่องเล่นเกมเพื่อกดเอาไว้กดทีในการพูดกับ
Not getting on no damn roof! To the stadium! We're going home!
เขาเนี่ยมันแยกเครื่องกันโอเคนะเพื่อนๆนะแต่ผมต้องเปิดพร้อมกัน
Romeo 6-4, the convoy's loaded, with others proceeding on foot.
ตอนอัด จะอาจจะซ้อน
Moving out.
ขออภัยด้วย เอาไว้คุยกับเขา
Roger that. This is Kilo 1-2. Where's the gas station? Will we be able to ride with the convoy?
ขออนุญาตปิดจอผมไปแล้วกัน
The convoy's full.
หมายถึงว่า
You'll have to wait for the next batch.
ในส่วนของ
All right, we'll figure it out.
หน้าจอเหนื่อยง่ายนะไอเกมเนี้ย
The stadium. We're almost there.
เหนื่อยง่ายๆยิงมัน sniper อะไรยิงรัวเพื่อขนาดนั้น ดุเกิน เอาป้าสุดยอด เมื่อกี้เขาพาเราใกล้จบได้นะครับ ผมยังขยันขยอยเขาเล่นให้ผ่าน ไปเรื่อยๆเราจะคอยซับหลังให้อย่างเดียว ผมอยากจบได้แย่แล้วในเกมนี้
I need to reload! They got me! Stay close to the vehicle! There's hostiles on the road!
Cover them!
Watch both sides of the road! Delta, help me clear enemies from the building.
ตามไป
I can't get a visual on them.
โอ้แน่นอน รู้จุดนะครับ น่าจะเล่นเก่ง
You're moving away from the target.
เอาเรื่อง จุดอะไรอ่ะ
Contact!
ห่างรถเกินไปเหรอ ห่างรถมากเกินไปก็ไม่ได้นะรถยังอยู่ข้างหลังอยู่นะยังเคลียร์ไม่เสร็จแต่เราไปกันก่อนแล้ว
Got a man down!
สุดยอดมาก
Watch out! Don't let them destroy any vehicles! Provide support, Kilo 1-1! Reloading! Cover me!
Applying first aid!
ต่อครับ ขึ้นไปแล้วก็ไป ก็ ไม่มีทางที่จะยิงทุกตัวหมดได้นะ ต้องไปแบบย่อมๆ สุดยอด ไปครับ support เขา เอาป้าสู้ๆ นี่ถือกับรถยังมาไม่ทันที่ดูแล้วกันโหดมาก นี่เขาแค่คนเดียวนะ <laughs> เขาแค่คนเดียวที่เขาแบบ แบกได้ขนาดนี้เก่งมากเลยนะเนี่ย ดูสิ มาล่วงหน้าได้อะเพื่อนๆนี่มาล่วงหน้ารถยังมาไม่ถึงเลยนะครับอ๋อสุดยอด โอ้โห
Changing bags!
นี่เราวีล็อกให้เขาเลยนะครับเนี่ย เก่งมาก เก่งจริงๆโอ้โหเครื่องบินเพิ่งมา รถจี๊ปเพิ่งตามมารถจี๊ปอยู่ข้างหลังเลยทีเดียว โอ้สุดยอดแสดงว่าเขาโชว์ฝีมือระดับเทพให้ดู
Keep pushing!
เลยเก่ง มากสุดยอด
We'll be safe once we get to the stadium!
เดี๋ยวไปต่อ
รถบีบแต่
We need air support. There's too many of them up ahead. Copy. Hang in there.
เรานี่แหละจะเป็นตัวถ่วงเขานะครับช่างกล้องนี่แหละ
Stay close! Use the convoy as cover!
Damn!
ไม่เอาใหม่
Can't break cover!
โอ้โอ้โอ้ แอบแป๊บ
Patching up!
ขบวนรถจะมาไม่ถึงเลยนะครับ นำไปแล้วนะครับ อาบูป้าสู้ๆครับ
ซ้ายมือข้างรถตู้ซ้ายมือ
Still militia around.
รถตู้ไกล ตัวหนึ่งครับระวังครับ
They got me pinned down!
รถตู้ ไอ้รถตู้มหัศจรรย์นี่เอง เขาเห็นเราไหมวะ ไปครับ ไปอย่างระมัดระวังครับเราเป็นช่างกล้องสมัครเล่น
หมดทั้งหมด
ไปครับ ไปครับ ยอด โอ้
I'm stuck here!
โว้โอ้ my god มี sniper ด้วย
Stick to the plan! Get to the stadium! Contact!
ไปครับโหเหนื่อยง่ายจริงๆทหารคนนี้
Changing mags! Catching up!
ไปครับ
Get back to the combat zone.
นะไกลเกินก็ไม่ได้เหรอเนี่ยสุดยอด นี่เรามาไกลกว่ารถอีกอย่างนี้ครับเอาบูป้าสุดยอดมาก ไม่ต้องรอเลยนะครับ
I can't break cover! Changing mags!
ผมขออนุญาตเพิ่มหน่อยครับ
I'm reloading!
กดจี
แบ่งของแบ่งของให้ลูกชิ้น
Ammo replenished!
กระสุนหมด นี่เรามา vlog ให้กับอาบูป้านะครับเพราะเล่นเองไม่มีปัญญาผ่านจริงๆผมยอมรับเลยนะครับ เขาเก่งมากนะเนี่ยคนเดียวกับไฮดรา120 เฮิร์ตซ์ทั้งหมดเนี่ย นะครับ ตามติดชีวิตเลยทีเดียวเนี่ยนะผม RPG ครับ
Shit! I can't get a clear shot! They're all over me! I need to reload!
มาช่วยลุม โอ้ต้องติดแน่นอน
Just a moment!
นะครับอย่าไปขวางทางปืนเขาฮะ ให้เขาเล่นอย่างอิสระ <laughs> อย่าไปเบียดเขา มาได้ลึกแล้วครับเพื่อนๆหวังว่าจะผ่านนะผมอยากจบมันแย่แล้วนะ chapter 7จะได้จบๆนะภาระ ทางสมองผมเนี่ยอยากจบ chapter 7มากเลย
Just won't let up!
โดดไว้ก่อน เอาชัวร์
Careful! Don't crush him!
สุดยอด
Got it! Jumping on the MG!
เขาไม่เข้าตึกเราไม่เข้าด้วยทำแบบนี้ สุดยอดมาก บนตึกมีหลายตัวเลยอะแล้วมันจะยิงหมดได้ไง อ๋อผมจำได้แล้วตอนนั้นเรามาตรงเนี้ย เรามาอยู่ตรงนี้เลย
Get the wounded! Keep your head down!
สุดยอด เขาให้ไปทางนู้นโอเค
Mortar shelling!
ตัวมันเยอะ โอ้
We're about halfway there.
โอเค ตามไป วิ่งนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วนายนี่ต้องไปฝึกใหม่นะทหารหนึ่ง
Contact!
สุดยอด โอ้เฟี้ยวเงาะมาก ไปที่ลึกกว่าที่เราเคยไปได้แล้วนะครับตอนนี้ โหเหนื่อยอีก โดดไปก่อน
ตอนนี้จะฮิวได้
<laughs> ไม่รู้โดดไปก่อน โอเค ไปครับโอ้สุดยอดรู้ทางด้วย
We've lost the machine gunner!
อย่าอยู่เฉยครับ ไปครับ อุ้ยมาได้ไกลแล้วมาได้ไกลมาก ยังไงอุ้ย
Kilo 1-1, you're going off course! Stay close to the convoy!
เดี๋ยวรถกันนะ
วิ่งช้ามาก
Enemy attack!
อุ้ยมาได้ไกลกว่าที่ผมเคยเล่นได้แล้วเนี่ย
แบบ รถ
สุดยอดมากครับ
ตัวข้างบนรถ
I'm stuck here! Patching up!
พี่อยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้
โอเค
มันจะมีตัววิ่งมา กันหลังให้ผมหน่อย
I'm reloading! Patching myself up!
สุดยอด ว้าว
Engaging! They're all over me!
Keep up! Keep up!
Keep going, I'll cover you!
ตามไป ตามไปเลยตามไปเลย
I need to reload! Patching up!
สุดยอด โอ้โห เป็นระเบิดระเบิด
เบิร์ดเบิร์ด
อุ้ย
Contact!
ไปครับ
ตัวข้างรถถังนะครับ ตัวเก็บ นะ
I'm reloading! Damn! I can't break cover!
Myself up!
เอาไป มีข้างในอีกตัว โว้
ไม่โดน
Patching up!
โอ้ยผมบอกเลยมันลึกมากเลยนะเล่นนะเกมอ่ะมันยังจะไปต่ออีกเหรอเนี่ยผมนึกว่าจบแล้วเนี่ย
They got me pinned down!
ได้อยู่ครับ
ว้าว
ได้เลย
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
Pick off any hostiles you see!
Copy that!
Patching myself up!
Nothing's gonna stop me getting home!
Just hang in there. This is the final stretch.
ตอนนี้เรามาได้ลึกมากแล้วนะครับ หวังสุดท้ายของเราแล้วเก่งจริง
So damn tired. Hold on!
ว้าว ฉากนี้ถือว่าเป็นฉากที่ยากที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา อึ้งทึ่งเสียว
They're all over me!
I'm reloading.
Engaging! Reloading!
Damn, I can't break cover! Flying first aid. Reload! Cover me!
เปิดไป แถวนี้ชิวๆหน่อยสบายตัว
Pin down!
แต่ไม่ได้ใจเย็น
Just a moment.
Load new ammo!
เขาไปไหนเราไปนั่นครับโอ้ฉากนี้ยาวจัง ยาวจนน่ากลัว ผมกลัวไม่ผ่านเลยอะ เขาคว้างอะไรเราผมคว้างด้วยได้ไหม
Got a hole in the fuel tank! We need to pick up the pace! All right, see you at the stadium.
ใครมันจะเล่นไหววะเนี่ยฮะ
We're almost there!
เล่นไหวได้ไง
โอเคผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้วครับ
เรียบร้อยไปเลย
ว้าว
แล้ว
เอาจบแล้วเหรอตรงเนี้ย
จบแล้วครับแต่วิ่งต่อไปมันไม่มีตัวอะไรนะวิ่งเรื่อยๆ
โอ้สุดยอด โอ้โหฝันผมเป็นจริงแล้วจบจนได้ฉากนี้ ไม่ ไม่มีอะไรก็ใช้เล่นเลยนะครับ ถังบัง ในที่สุดเราก็ได้คลิป chapter 7 กับ อาวูป้านะเพื่อนๆนะ เขาบอกว่าตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ วิ่งชิวๆเลยนะ มีผู้กล้ามาช่วยเราเล่นนะครับเพื่อนๆสุดยอดมากฮะ นี่ถ้าผมยิงอาวูป้านี่เขาจะโกรธไหม ในที่สุดเราก็ได้สิ่งนี้นะครับ บอกเลย ชาวบ้านรอต้อนรับด้วยไง นี่เขาเดินมาละ คว้างระเบิดครับ <laughs> ระเบิดควัน
Stadium's right there.
นะหยอกหยอก
Keep running. Don't stop!
Don't leave anyone behind! We're home.
ว้าว ขอบคุณคุณอาวูป้ามากนะครับที่พาผ่านนะสุดยอด
ใช่ครับนะครับ
นานจะเห็นคนเล่นเก่งๆมาพาผ่านได้
ผมตอนแรกผมงงเลยโดนอยู่ดีอยู่ ตอนแรกผมงงผมว่าผมก็วิ่งถูกแต่ว่าอยู่ดีลงไปนอนเฉยเลยเอา เองไป
เจอคนแวะเวียนมาเล่นไม่รอดสักทีตรงโค้งแอลเนี่ย
ไปทอย
ชาวบ้านเฮฮาปาร์ตี้ครับ สุดยอดเลยครับ และในที่สุดเราก็จบ chapter ที่ 7 ได้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้สำหรับ
I remember arriving at the stadium just as dawn was breaking.
Delta Force Black Hawk Down ทั้ง 7 chapter นะครับฉากนี้ยากจริงๆว่ะ
The operation ended with the successful capture of our targets
ผมไม่ได้คนเก่งๆอย่างนี้นะผมไปไม่รอดจริงๆโอ้ย
at the cost of 19 lives.
สุดยอด
The nation lost soldiers,
ผมว่ามันเป็นเกมที่ตั้งใจทำมากๆโดยเฉพาะ cutscene ทำดีมากเลยเห็นปะ
but we lost brothers.
เฮ้ยนี่ภาพจริงนี่ ในหนังใช่ปะ ภาพจากในหนังนี่ตรงเนี้ย
We were pulled out of Somalia, but some
อันนี้ภาพจริงครับ เด็กๆขึ้นไปปีนคอปเตอร์
never made it back.
นู่นนี่นั่น โอ้โหสุดยอด
No one can make a perfect prediction for war.
เป็นเกมฟรีต้องบอกว่าเป็นเนื้อเรื่องหลักฟรีที่
When you truly experience it, it will change your life.
เล่นยากมาก เล่นคนเดียวไม่ผ่านแต่ เล่น2 คนอีกแล้วที่
Some call it the worst defeat in our military history.
ผ่าน 2คนในแบบ ต้องมีคนเก่งมานำเราอะ
Others call it a success under difficult circumstances.
จำได้ไหมขนาดที่เราไลฟ์กันนะ 4คนยังไม่ผ่านเลย บอกให้ รู้ว่าถ้ามีคนหนึ่งที่
We went into Mogadishu to fight for an easy victory.
เก่ง สามารถนำได้นะครับสามารถจบได้2คนก็จบได้ สุดยอดมาก
None of us expected to be fighting for survival.
ขอบคุณคุณอาวูป้า และก่อนหน้านี้ก็ขอบคุณคุณไฮด้า 120 เฮิร์ตซ์
None of us asked for this.
ที่พาผมมาจบแบบนี้ได้นะครับก่อนหน้านี้ไม่มีทางที่จะผ่านมันได้เลย เก่งมากๆนะ
None of us wanted to be heroes.
ครับ และในที่สุดเราก็จบมันได้ครับเพื่อนๆนี่มันสุดยอดจริงๆนะครับ
Sometimes circumstances just
และนี่คือ
create heroes.
Delta Force นะครับ เป็นเกมที่เล่นยาก ยากจริงๆเกมที่ต้องง้อเพื่อนเล่น ง้อตี้เล่นถ้าตี้ไม่เก่งเข้าไปไม่รอด มีอะไรมีความแปลกใหม่มีความประหลาดดีแต่มันก็ท้าทายเนาะ เล่นท้าทาย เร้าใจแบบนี้ สุดยอดจริงๆ เพลงมีลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย Delta Black Hawk Down เดี๋ยวผมอัพที่ช่องหลักเหมือนเดิมนะครับจบแล้วเคลียร์แล้ว สุดยอดดีใจมากที่มีคนพาเคลียร์ คุณเยี่ยมจริงๆอาบูป้า กดไลค์ให้เลยถ้ามาเจอคลิปไลค์นะ มันขึ้นตรงไหนต่ออ๋อจบแล้ว โอเคบ๊ายบายครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม เก่งมากครับ ไป ไอ้เพลงเปลี่ยนจริงๆเนี่ย ตรงนี้ป่ะที่เขาบอกว่ามันมีลิขสิทธิ์เหมือนกันว่าไม่เอาจะติดลิขสิทธิ์พออ่ะเจอกันครับผมไปละ มันมีลิขสิทธิ์ทุกทีในเพลงมันอะ